กราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอดได้เดินทางมาหาพ่อตาทองสุขนะคะ ค่ะ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะบัดนี้แอดสิพาเข้าไปสัมภาษณ์พ่อตาทองสุขพร้อมๆกันเลยจ้า <laughs>
ถ้าเลขถิ่มเนี่ยเลขแต่100ตัว00ฮอด99ไปตัดเลขถิ่มเคยมีบ่
ไปตัดเลขถิ่ม
ตัดเลขถิ่มหลักศูนย์หลักหนึ่ง
ที่เอาตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโล
ก็ปานนั่นตัวเอาปานนั่นตัวก็จันที
นั่นที่กล้าบอกเลขถิ่ม
คุณละเนาะ
วันนี้เลขตายหูจักวัด
งวดนี่นะ
เลข100ตัวเนี่ย
บอก
หลักเดียวตายหูจักวัด
รักไหลเด่นรักไหล
แล้วเลขมันสิมาหูจักวัด
บ่
เป็นแต่สร้าง
จังหวันตัว FC โทรมาบ่ได้รับได้นอนนี่เลย FC โทรมาอย่าถิ่มเด้ออย่าถิ่มเด้ออีพ่อเด้อว่าซั่น
วันนี้เกิดก็บ่ถึงแม่ทำมันว่าเดี๋ยวนี้บ่ทันกล้า
เพิ่นโทรมาเพิ่นวางได้บ่จักบ่อย่าถิ่มเด้ออย่าถิ่มคุณตาต้องถูกเด้ออย่าถิ่มอีพ่อต้องถูก
ทีมนี้เลยบอกถือผู้งวดอ่ะ
เมื่อน่ะเห็นบ่
ทีมกันนี่บอก
ไปไทยเขาเด้อไปเอาเลขเข้ามาเด้อผู้ถือนำก็ได้หลายงวดตรงนึงพอ
แม่ลงมา
เป็นได้เป็นล้านพุ่นน่ะพาดโทษก็ได้ยินว่าวันที่เท่าไหร่ก็เราสิ
สิมาหาไปเปิดเวทีเอาสิออกไปเสี่ยงว่า
ว่า
หัวหน้าบ่ให้บอกเรียกคนไปเอ้ามันก็เหมาผู้เดียว
ว่า
บ่ไปแล้วหมู่เลือกตัวจุ่มอยู่นี่เนาะ
บ่
เลือกตัว
เมื่อคืนนี่นอนฝันเมื่อคืน
บ่เคยเอาเรียกฝันมาบอกคน
บ่แม่นว่าเพิ่นลูกนี่นอนฝันเมื่อคืน
ที่ว่า
ฝันว่าอีพ่อบอกว่าซื้อเอารถเด้อ94ว่าซั่น
โอ้ยนั่นล่ะเรียกตาย
ฮะ
เรียกตาย
เรื่องซั่นบ่พ่อ
เรียกตาย
ไม่สร้างว่า
บ่ออกวันนี้บ่มีหน่วยสิบ
แม่นๆบ่ล่ะ
แม่น
คักบ่ม่วนนะอันบอกเมื่อคืนนี่อยู่ในฝันมัน94แม่นหยังซั่น
มันผีมาบอกมันสิเนี่ย
ว่า
มันเป็นแบบว่าสิตัดอีกอยู่ สิตัดเลขออกอีกมันเท่านั้นนี่
บ่
สิตัดเลขออกอีกสองสามตัวอยู่เนี่ย
เอาเป็นหยังคือบ่ให้โตบ่มานำกันก่อนเลยพ่อซั่น
มันบ่ทันได้แน่นอน
บ่
คันที่บอกเป็นทางการ
เอาลองว่าคร่าวๆของพ่อ
บอกว่าคันที่บอกเป็นการเนาะเลขหลักคือเขา
เลขหลัก
เพิ่นสิลงไปแล้วมา
โอ้ลงก็เลขมาเลย
บาดนี้เลขไม่มาเลยก็น้ำสิมา
เลขบ่แม่นไอ้ความหมายเลขหลักงวดนี้มีจักโตพ่อไม่ได้จักโตพ่อทั้งเบิดน่ะอีพ่อเฮ็ดคร่าวๆนี่ได้จักโต
มันหลายอยู่
ฮะ
มันหลายบ่
บ่เลขหลักเฮาแหมไอ้
เลขหลักตัดถิ่มบ่เอาก็มี
ฮะ
ตัดถิ่มบ่เอาก็มี
เลขหลักก็ตัดถิ่ม
ตัดถิ่มไปพื้นเดียวพื้น
เอาตัดถิ่มเฮ็ดหยัง
มันบ่มาเนาะ
โอ้บ่มาสิเอาอันเดียวโคโมเลยบ่งวดนี้
กูโม
บอกตัวเดียวโคโมเลย
กูโมเลย
ว่าสิเอา
เลขไม่มานำกัน
ไปเฮา
เลขไม่มานำกันที่ก็อย่าไปถิ่มมันนี่มันออกเดี๋ยวนี้ บางเที่ยมันใส่ทีก็จะว่าเรียกว่าจุดว่าหั่น เลขบักกี่ร้อยเด้อ เช่น 0 2 4 7
ครับ
ได้ยินบ่ เลขมันสิหาจำแนกกิน เช่นเลข 2 ถึงบ่มั่นใจ หรือว่ามันหาเลยกินกับเลขที่มีเลขกี่ร้อย
เลขกี่ร้อย
เลขกี่ร้อยก็มีอีกงวดนี้
อีพ่อกินข้าวเที่ยงไปนี่
กินแล้ว
กินแล้วบ่ ว่านเว้าหลายจนบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่แม่น ก็พักผ่อนแหน่ เอฟซีก็โทรมาบอกให้มาตามแหน่ ให้มาตามแนวซั่น เอ้า ก็เลยบอกว่า เอ้า อีพ่อลาวใจดี แต่ตัวคันว่าไปเว้ากับลาว ลาวให้โลด จำเลข
วันที่ 7 จังได๋
วันที่ 7
เดี๋ยวสิตัดเลขถิ่มหลายกว่านี้ วันที่ 7 ตัดเลขถิ่มหลาย
เลขหลักเฮามีตัวใดแหน่คร่าวๆ
บ่ทันฮู้
ฮะ
อยู่ในสูตรมัน
บ่ คือบ่บอกเลขหลักเนี่ย พอได้เอาไปเขียนใส่
อันนี้ให้เราไปตัวหนึ่ง
ฮะ
ผู้ใดได้ไป
ใส่น่ะ เลขหยัง
เลข 8
ว่าให้ 8 ตัวเดียวน่ะ มันก็บ่มีตัวไป
เนี่ย มันบ่มีทันมีคู่
เนาะ เอาอีกจักสองตัว
บ่ บ่ได้ บ่ได้
ว่าอะไรดอกว่าสองตัวมันดิ
เอาอีกจักสองตัว
บ่ได้ จะหาบ่
เออ
มันสิหมด
มี 8 ตัวหนึ่งเนาะ บ่
เลขไปให้ตัวหนึ่งแล้ว ก็เลขตาย เชื่อว่าบ่เสียเวลาที่มาถาม แล้วเมื่อได้ 10 จังมาเอามื้อนั้น ซื้อบ่ต้องกลับ
วันที่หยังก่อน วันที่
7
บ่
ซื้อบ่ต้องกลับ
ซื้อบ่ต้องกลับเลย
กลับคือคนบ่เก่ง ปานนี้เด้ คือคนบ่เก่ง
เอาคักโลดติ โอ้ย มันก็นั่นเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวนี้
มันก็คักโพด ว่ามัน 185 ว่านี่แหม
58
เออ 58 มันก็คักคักแน่
จุด 5 ขึ้นมาฟ้า จุด 8 ขึ้นมาฟ้า
สมคำเว้าอีหลีต่อจักล้านเปอร์เซ็นต์กับงวดมื้อนึง
500 ล้าน
500 ล้านเปอร์เซ็นต์พู้นน่ะ เห็นบ่ คักปานนั้นตัว งวดนี้นี่ฟัน 884 เลยบ่พ่อ
มานี่เจ้ 700 ล้าน
งวดนี้ 700 ล้าน
700 ล้าน
84 นี่
ใช่
84 บ่ หรือว่าจังได๋บ่
โอ้ยเนาะ ชื่อว่าหยัง เลขตายตัวนี้
เอา คือว่าให้ 8 แต่มื้อนี้พ่อว่า
8 หลัก 10 บนเลย
เอาไปทีเดียวก่อน
โอ้ ให้ 8 8 นี่บนบ่ เน้นบนนะบ่พ่อ
หลัก 10
หลัก 10 บนว่าซั่นเพิ่นว่า
แต่ที่เพิ่นบนล่างบ่ได้เน้น มันบ่ทันออก เดี๋ยวนี้ว่านี่ล่ะ
ว่าเพิ่นอีพ่อนี่ งวดนี้คือในใจเนาะ เฮาบ่ได้เกี่ยวกันกับเลขสูตรเฮาดอก คือในใจฝัน ฝันไป งวดนี้ฝันต้องฝันไปงวดนี้
เอาความฝันมาบอกเลย ผิดหมดประเทศ
น่ะ เห็นบ่
แต่ถามผี
นี่ล่ะ มักจังซี่ล่ะ
ผิดหมดประเทศ
มักจังซี่ล่ะ
เลขที่บ่ได้ถามผี บ่ได้ถามจังมันได้บอก
ให้แล้วคือให้เลยเนาะ
ให้แล้วคือให้
บ่ มันต้องมาเกี่ยวกับฝันอีหยังใดๆทั้งสิ้น
ฝันนี่ตัวทุกคนงูเข้าเสียดัง
นั่น
เหม็น
นั่น เห็นบ่ เอฟซีว่าสิไปหนีบหำอีพ่อบ่ได้หนีบจักเทื่อว่าซั่น
เอามาสิจังไป
เออ มันเปลี่ยนซั่นนี่เนาะ โอ้ย มันก็คือคักโพด 58 ก็ได้เนาะ
โอ้ย บ่ซื้อก็ได้โพด คนก็ได้
นั่นบ่
ให้เจ้าผิดจักเที่ยบ่ถามดูบ่ผิดจักเที่ย
บ่ผิดตั้งแต่มาทายก็บ่ผิดล่ะ
งวดได้ก็ตาม บ่ผิดจักเที่ย
เลขบ่มานำกันแฮงคัก
ติ
เลขบ่มานำกันแฮงคักแฮงจัง
เอามานอนอันเนี้ย
ว้ายนอนเบเบเลียดอยู่หันเลยบ่มานำกันเลย
วันนี้คือกันเอามานอนอันเนี้ยหั่นล่ะ
บ่ บ่ เลขบ่มานำกันมีตัวใดเนี่ยล่ะพ่อ
จักแล้วลืมแล้ว
เนี่ย
บ่ทันได้บอก
เนี่ยคือว่าอยู่สั่นบางนึงว่าเลขบ่มานำกัน
บ่มานำกันมีอยู่
ฮะ
มีอยู่บ่
ลองว่าจักตัวสองตัวเนาะพ่อ
บ่ได้หรอก คาทิมแล้วเด้8กับ4 9กับ4น่ะ
9กับ4บ่เอาเลย
บ่ตัดทิม
ที่ไม่มานำกันน่ะบ่
มันอยู่ไสก็ไม่รู้ มันบ่มักมันบ่นี่สร้างมัน
โอ้9กับ4นี่บ่ให้มานำกัน
บ่ออกซ้ำ ตัวใดก็สร้าง
บ่
บ่มีในเราบ่ได้สิบ่มีในรางวัลใดทั้งสิ้น
เลขหลักเด่นมานี่เด่น8เลยแม่นบ่พ่อ
ให้เด่นนี่คือดอก
เนี่ย
ให้เด่นไว้
ไม่ ลูกทายอยู่ดิเดี๋ยวนี้สิมาให้เด่นจังได๋เขาสิให้ดิให้เฮา
ลงไปแล้วนะครับ ที่แน่ๆลงไปแล้วยันบ่ได้ลง
ให้เด่นจังได๋ให้อีหลีซั่นตัวเนาะ
<laughs> หลักสิบเขา
ฮะ
ให้หลักสิบไว้
ให้หลัก10ไว้
เอาละก็เป็นแนว้ทาง
โอ บ่
จังนี้แหละ
โอ้หลัก 10 นี่8
ไปซื้อรถทีเดียววิ่งรถ
ว้ายซื้อเลขตัวเดียวจังได๋เนาะ
นั่นล่ะไปวิ่งเอา โอ้ย นายเอาละจังนี้ละ
เนาะ เออเอา
เมียซะ
เอาจนตัว
มันคำ
มันคำเนาะผู้เศร้ามีแห้งก็สิได้เศร้ามีแห้งเนาะพอเนาะ
จะไม่เอา เที่ยนี้มาแล้วจะไปจำพิจุอยู่
บ่ โอ้ยมื้ออื่นก็บ่ให้โลดเนาะพอเนาะ
มื้ออื่นจะบ่เล่นได้เพราะว่าบ่ทันประกอบเลข
ว่า
มื้อแลงที่เฮ็ดเลขมื้อคืน
มื้อแลงนี่
มื้ออื่นเฮ็ดหมดมื้อ
บ่
จังมาเอา มันบ่เฮ็ดง่ายๆดอก เรียกว่าตัวน่ะ
โอ้ยก็สร้างว่าเนาะ
สร้างเปลี่ยนบ่หาเอาคนนำคู่สองคู่นี่
ปล่อยไปแล้วต้องถือตัว
ถูก
เลขตาทองสุขนี่ปล่อยไปแล้วบ่ถือไม่ใช่ตาทองสุข
ไม่ได้ผำ
ไม่ได้ผำ
ใช่จ้ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ คือเสียชื่อเจ้ามาถามเป็น10งวดแล้วล่ะถือหมดแม่นบ่
แม่นตัว
บ่เคยพลาด
นั่น
งวดนี้อีกถืออีก
แม่นบ่
จำได้บ่ที่มาถาม
จังหวัดนี้อีหยังก็เลข8หลักใดก็พอ
โอ้ยบอกไปหลักสิบ
หลักสิบ
ต้องบอกต้องบอกรำคาญตัว
โอ้
อย่ารำคาญ
บอกหลักสิบน่ะ โอ้ยโอ้ยอย่ารำคาญลูกเต้าต่อกันมาขอก็อย่าไปโชคไปใช้ก็มาหวังเพิ่งพาบุญบารมีอีพ่อนี่ล่ะ
ถามบ่เจ้าเลยบอกรำคาญด้วยเดี๋ยวสิแก้ให้ก็ได้หลักหน่วยหลักสิบ
นี่ล่ะ บ่ บ่ แก้จังได
แก้บอกว่าแม่นจังได๋ก็ได้
เอา
แต่ไปออกเด้อมันบ่ทันถูก ไปออกบ่ได้เร็วไม่สิความไปใหญ่เด้
<laughs>
ย่านอยู่เนาะ
บ่ถือตัวจักเทื่อคือเก่าล่ะครับเขาคือเก่า
มันงำหน่อย ตายที่ผู้นั้น
เขาคือเก่าเขาคือเก่า
อย่ามาชั่วกันต่อ
โอ้ยเนาะ เฮ็ดจังไดว่าสิเฮ็ดจังไดก็บ่ได้บ่ได้
วันที่ 7วันที่7นี่บอก ฉันบ่บอกไม่ทั้งหังหรอก
บ่
ไม่ทั้งหัง
นึกว่าจะให้โดนปานนั้นแต่ว่า
บ่
มันอยากซื้อแต่ที่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวขอเวลามื้อแลงนี่จะมื้อเฮ็ดเรียกหมดคืน
บ่
ที่5 ทุ่มนี่สินอนมื้อแลงตัวใดที่มา
บ่ อืม
เลขตัวนี้มันอยู่คนละมุม
อืม
บ่ได้เลขเอายากๆตัว
อืม
แต่ก็มันมีเลขคู่เลขคี่ผสมมันแยกทางกันไง แยกทางกัน
เห็นซั่น
บักเลขคี่คือ 153 9 เลขคู่คือ 24806 เนี่ย
อืม
เขาแยกทางกันเดิน พยายามสิจับมาใส่กัน
โอ้ ความหมายแยกมาเป็นเลขคู่เลขคี่ก่อน เฮาค่อยมาผสมกันบ่พ่อ
วันนี้เป็นซั่น คือเที่ยมันเลขคี่แล้วคู่เวียน
งวดนี้สิแตกต่างก็ซุงวดแม่นบ่
วันนี้แปลกต่างงวด เพี้ย สูตรหนึ่งไปบักนี่ สูตรหนึ่งไปบักนี่ แต่ว่าบ่สูตรที่แยกกันบ่ แต่ว่ามันยากตัวเส้น
โอ้ จังว่างวดนี้อีพ่อปล่อยยาก
ปล่อยยาก
ปกติเลขออกสองมื้อมาอีพ่อให้โลดดิเนาะ
เนี่ย เลขสองกลุ่ม
แต่ว่างวดนี้ยากเป็นพิเศษ
เลขสองกลุ่ม บ่กล้าบอก มันสิออกคี่ก็ได้ ออกคู่ก็ได้จังซี่นะ
เลขคลับคล้ายคลับคลา แปลว่างวดนี้นี่ให้ว่าเฮ็ดยากกว่าหมู่
เลขทุกคี่ทุกคี่ก็ได้ คู่ทุกคู่ได้นี่ พยายามจับบ่ให้มันแยกกัน
ครับผม
เข้าใจไหม ฟังให้ดี เพราะว่าเลขมันนี่เอายาก แล้วมาบอกยากที่ล่ะ
ครับ
ได้ยินอยู่บ่ กูเที่ยวเอ้ย เรียกว่าบ่เดียวบอกเดียว
ครับ แม่น ปกติผมมาหาอีพ่อ ผมก็มาสองมื้ออีพ่อบอกเลยบ่ บอกถืกโป๊ะ
เพราะว่ามื้อนี้คือบอกยาก ได้มีสองกลุ่ม
โอ้ มันมีสองกลุ่ม
สองกลุ่ม เลขคี่กับเลขคู่บ่ไปนำกัน
โอ้ เลขคี่กับเลขคู่นี่แยกกันอยู่เลย
มันสิออกเลขคู่ก็ได้ ออกเลขคี่ก็ได้
ต้องมาใส่ดุลพินิจอย่างจังเลย
ได้ดุลพินิจ มันสิมานำกันบ่คู่กับคี่ หรือมันสิออกแต่คู่ หรือมันสิออกแต่คี่นี่
เนี่ย บาดนี้
เข้าใจบ่บาดนี้ ปานนี้ แต่ว่ามันบอกยากล่ะ
อืม
มันต้องบอกแล้ว
บ่ แต่จังว่า
มันข้องใจเนี่ย
โอ้
คันสิบอกว่าเลขคู่คี่จังซี่ เลขคู่เด้ สูตรมัน
มันสิเอาแต่ความอยากได้เจ้าของบ่ได้เด้เป็นแนวนี้ต้องเอาความแน่นอน
บ่ได้
บอกแล้วต้องถูกเนาะพ่อเนาะ
บ่แล้วต้องถูก มันเป็นเลขสองกลุ่ม
ครับ
เลขคี่ก็เลขคู่ เลขคี่ห้าตัว เลขคู่หกตัว
ครับ
เขาแยกกันนี่นะ ธรรมดาที่กี้เห็นบ่เฮาบอก หน่วยสิบหยังก็ตามมันสิเป็นเลขคี่กับเลขคู่ผสมกัน หลักเลขมันมีเลขคี่กับเลขคู่มันกันตลอด งวดนี้มาสิบ่บอกเฉลยเลขหลักมันน่ะ ถามดู จังซั่นแหละว่าบอกยากอยู่เนี่ย
โอ้
เข้าใจแล้ว
ล่ะแหม เป็นหยังคือถามวันที่ 7 แต่เก่าอีพ่อคือเลขออก
มันผสมบ่ได้ ยังมีสองกลุ่ม มันแยกหนีกันแหม
เลขมีสองกลุ่มติ
สองกลุ่ม
โอ้ย ว่ามันกาชาดว่านี่เนาะ
ฮะ
ให้แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย เดี๋ยวนี้แยกทางเดินกันแยก ธรรมดาเรียก มันสิมานำกันเด้
ค่ะ ทางแอร์ก็เสนอขึ้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ
เอาง่ายๆเลย วันนี้ที่เดี๋ยวสิเอาตัวเดียวเสียกัน เลยมีสองกลุ่ม
ครับผม
เดียวเนี่ย
นี่เนาะค่ะเนาะ
มันแบ่งกันเป็นสองกลุ่ม
หลักสิบเผยออกมาแปดเด้อค่ะเด้อ
เลขขี้คือเป็นไง เลขคู่คนที่บอกคนที่เลขขี้ด้วยกันยังบ่ถือ
อืม
ที่บอกคนที่เลขคู่มันยังบ่ถือ
อืม
เดี๋ยวมันชนกัน
ใครว่างวันนี้เป็นงวดที่ยากที่สุด
ยากที่สุดในโลก
อืม
นั่นแหละยังว่าข่อยบอกเนี่ย
ครับครับครับ อืมเอา
บอกนะเข้าใจแล้วเข้าใจไปบ่เนี่ย
สั่นตัวเนาะพอเนาะ อืมอืมเอาขอบคุณที่พอหลายๆกันนะเด้อ
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละมา
พอเด้อ
ขอบคุณค่ะ
คุ้มสามอันไหน
อ๋อ
มันคือคนละกลุ่มเนี่ย
อืมอืมอืมรู้จักแล้วอะ
มันสิมานำกัน เข้าใจไปบ่เนี่ย
เอาสั้นละบัดนี้เศร้ามีแห้งซะบัดนี้พอ
เส้นก็บอกเลยสิเส้นก็บอกเลยที่ล่ะ
เออ เออเศร้ามีแห้งซะข้อยเห็นเจ้านั่งที่รถแล้วข้อยอยู่ในรถพุ่น
ว่าจะบ่ายสาม
ข้อยซ่อมหมู่อยู่ อืมปานใดน้ออีพอสิว่างเนาะว่าซั่นดอก
คือเพิ่งก็จังเข้าใจไปบ่เนี่ย
เกือบจักหน่อยเข้าใจตัว
เลขมีอยู่10ตัว
ครับ
เลขที่5ตัว
ครับ
เลขคู่ตัว
อืม
มันอยู่คนละมุม จำมันซ้นกันบางอย่าง
อืม
แต่นี่เมื่อนั้นเนี่ย วันที่เขียนนี่ ฮู้จักผลเลย
ครับ
ว่าเลขคู่ก็เลขขี้มันสิมานำกันหรือเที่ยวได้เลขคู่ออกเลยหรือเที่ยวเลขขี้ออกก็ได้
ครับ
ฟัง
คันปล่อยเดี๋ยวบ่อยากให้มันพลาดเนาะพอเนาะอืม
ไม่พลาด พลาดเจ้าไปเสียปกีดาตัวนี้
ครับ ครับ
เพียผู้ เขามาถามเกิดว่า
ครับ
ปล่อยเลขที่ไหน
อืม
แล้วบอกเขาบอก
อืม
701บ่ไปว่าไปแล้วมาหรือ
ครับ อืม
ถือว่า
อืม
เรียกว่าจะมือนั่น
เออเออ
ว่า
อืม
อย่าไปซื้อเด้อเสียเงิน
อืม
ถือบ่ซั่นบ่ถือ
บ่บ่บ่เอาพอแค่อันนั้นจังหน่อยจังนั้นกินน้ำวันที่7ว่าติพอ
ที่เกียรติที่เกียรติ
เอาที่ให้ลูกต่อจักหน่อยจะว่าจากวันที่3เครื่องกับเครื่องมือซะ
ที่สามมื้อนี้วันที่ไหน
นะ
วันที่สาม
เดี๋ยวเด้อมื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่
ที่สาม
3แล้วบ่4 5เอาจัก5วันที่ 5เนาะ 5เนาะพอเนาะ
หามาหามา
อืมนั่น
ฮอดคนมุดด่วนติเอาหาเด้อ
อืม
มันนี่มื้ออื่นนี่แบบ
วันที่7 สิโดนโพด
มื้อแลงสิไปนั่งฮอด5
มัน
ทุ่มกินนอน
ครับผม คันวันที่7นี่มันบ่เป็นมงคลคันวันที่5นี่เป็นมันเป็นมงคล
นั่นล่ะมา
เนาะ
มื้อแลงสิไปนั่งฮอด5 ทุ่มแล้ว
อืม
เนาะ
ครับ
เลขที่ออกไปแล้วบ่ออกเด้ออย่าไปซื้อเด้อ
ครับ
ที่บอกไปแล้ว
โอ้ที่บอกไปวันหนึ่ง
มันออกไปแล้วบ่ต้องซื้อ
โอ้หมายถึงเลขที่พ่อปล่อยไปพ่อเว้าเรียนซื่อๆบ่ หรือจังได
บ่ซุ่มออกไปมันบ่ต้องซื้อใส่กัน
โอ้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 ซุ่มออกไปบอกไปว่างั้น
258นี่ไปซื้อบ่
โอ้ครับ มันบ่ออกตัวเก่า
บ่
บ่ออกตัวเก่าบ่ออกอีก
วันนี้เปลี่ยนแปลงหลาย
อืม แล้ววันนี้แปดที่ปล่อยไปหลักสิบวันหนึงเอาวะ
พ่อซื้อไว้จังไง
เออ
แล้วที่บอกอีล่ะ
อืม
ต้องมาแล้วกัน
เออเอาเอาเอาจะนะ
เอาละได้ตั้งนี้เอาละได้ตัวเดียว
เออเอาเอาโอเค ตัวเดียวก็
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวก็เอาค่ะ
ยังดี
หาบน้ำในบ้านเนี่ยมันสิเดียงเนี่ย
ครับ
เอาละ
อันเลขมือวันที่7บ่แม่นกน้อยสิมาหา
วันที่7เนี่ยกู
บ่แม่นกน้อยสิมาหาวันที่เท่าไหร่ก่อน
เพิ่นเปิดเวทีเสร็จวันที่เท่าไหร่บุ
เพิ่นสิมาหับเนาะ
เพิ่นสิมาไปเปิด
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็เป็นที่เด็ดจากพ่อตาทองสุขเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลักสิบได้มาแล้ว 8 เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ หลักหน่วยได้ตัวใดหั้นเฮาค่อยมาพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ไปจับใส่กับสำนักอื่นได้เด้อค่ะพี่น้องเนาะ หรือว่าสิรอตาพ่อตาเพิ่นเนาะค่ะ ก็เป็นวันที่ 8 เนาะค่ะ ได้เบิดเบลอเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ให้พี่น้องไว้พิจารณาก่อนเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ